พวกเรากลุ่ม Scammer มาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอตัวโปรแกรม XSPAM นะครับผมเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ตรวจสอบหรือว่าเช็คตัวอีเมลสแปมนะครับที่ได้รับมาจากทางอีเมลนะครับผมดูเลยครับ
Pain Point นะครับ ในปัจจุบันนะครับ ผู้ใช้อีเมลจำนวนมากยังคงได้รับอีเมลขยะหรือว่าสแปมนะครับ ที่แฝงมากับโฆษณาหลอกลวง ลิงก์ phishing หรือมัลแวร์ ถึงแม้ Gmail หรือระบบอีเมลอื่นๆนะครับ จะมีฟิลเตอร์พื้นฐานในการกรองนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถตรวจสอบเนื้อหาเชิงลึกของอีเมลได้ทั้งหมดนะครับผม Objective นะครับ เพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบอีเมลว่าเป็นสแปมหรือ หรือไม่ก็ไม่ใช่สแปมก่อนคลิกเพื่อเปิดอ่านนะครับ ระบบนี้จึงถูกพัฒนาขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ ให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบอีเมลล่าสุดนะครับ ด้วยการคลิกเพียงปุ่มเดียวผ่าน จี ยู ไอ ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์เนื้อหาอีเมล เพื่อแสดงผลผลว่าเป็นสแปมหรือไม่ใช่สแปมนะครับ แสดงผลการทำนายบน จี ยู ไอ อย่างชัดเจนนะครับ และใช้งานง่ายครับผม เอ ไอ Theory Design and Workflow นะครับ ใช้พวกเราใช้ Machine Learning ด้วยอัลกอริทึม Multinomial Naive Bayes นะครับ ซึ่งเหมาะสมกับการจำแนกข้อความ โดยระบบจะวิเคราะห์จากคำและความถี่ของคำในข้อความนะครับผม และนี่คือหน้า Architecture นะครับ เริ่มต้นด้วยที่ User Interface นะครับ เป็นส่วนติดต่อผู้ใช้นะครับ สร้างขึ้นโดย Tkinter นะครับ และใช้ จี ยู ไอ เป็น library ของ Python นะครับ ให้ผู้ใช้สามารถโต้ตอบกับระบบ เช่น กดปุ่มเพื่อเริ่มตรวจสอบอีเมลนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น Main Application นะครับ ศูนย์กลางควบคุมการทำงานทั้งหมดของแอปพลิเคชันนะครับ ได้รับคำสั่งจาก จี ยู ไอ และจัดการการประมวลผลในขั้นตอนถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น Email Pre-Process นะครับ ดึงข้อมูลจาก Gmail ผ่านไฟล์ gmail connect py นะครับ โดยใช้ imap เป็น library ของของ imaplib นะครับ ใช้โมเดล Naive Bayes นะครับ จาก sklearn นะครับสำหรับการเรียนรู้ กระบวนการ Pre-process นะครับ ประกอบด้วย Clean Text นะครับ Tokenization และ Vectorization นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ Spam Detect นะครับ ใช้โมเดลที่ถูกฝึกไว้แล้วนะครับ คือ spam model pkl นะครับ ฟังก์ชัน predict spam นะครับ ใช้สำหรับทำนายว่าอีเมลเป็นสแปมหรือไม่นะครับ ใช้ count vectorization เพื่อแปลงข้อความเป็นตัวเลขนะครับ ใช้โมเดล Naive Bayes ในการจากจาก sklearning สำหรับการจำแนกข้อความนะครับ แล้วก็ output layer นะครับ แสดงผลลัพธ์ที่ได้ใน จี ยู ไอ อะครับ อาจมีการบันทึกหรือพิมพ์ผลลัพธ์ออกมาครับ log print นะครับ เป็นทางเลือกให้นะครับ ขอบคุณครับ
ของโมเดลนะครับผม ก็ระบบนี้นะครับ ได้รับความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ในการที่ทำนายเป็นสแปมแล้วทายถูกเนี่ยจะอยู่ที่ตัว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จากตัว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ฉบับนะครับผม ในกรณีที่ทายเป็น not spam และทายถูกนะครับ อยู่ที่ตัว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ จากตัว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับผมทำนายผิดรวมทั้งหมดเป็น สิบเก้า ฉบับนะครับผม ส่วนค่าตัว precision ตัว recall แล้วก็ตัว Net score เนี่ยสูงถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า ทุกค่าเลยนะครับผมก็สรุปได้ว่าโมเดลเนี่ยมีความแม่นยำมากนะครับ แล้วก็ใช้งานจริงได้ครับผม
อันนี้จะเป็นตัว demo นะครับผม อันนี้คือตัวหน้าตัวหน้าเว็บนะครับผม อันนี้จะเป็นเป็น GitHub เพื่อโหลดตัว เอ ไอ นะครับ และอันนี้จะเป็นวิธีการดาวน์โหลดนะครับผม ซึ่งอยู่บนหน้าเว็บเลย สามารถกดคลิกเข้าไปได้ครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวระบบในที่เราหลังจากที่เราทำการโหลดมาจากหน้าเว็บนะครับผมก็อันนี้ผมจะทำการทดสอบให้ดูจากตัวฟังก์ชันแรกนะครับจะเป็นฟังก์ชันที่ทดสอบผ่านตัว Terminal นะครับ เพื่อทำการเช็คข้อความในตัว Dataset นะครับ ว่ามันทำการแยกตัวสแปมกับไม่สแปมได้จริงหรือเปล่านะครับผม มีการดึงข้อมูลมาจากตัว Dataset นี้นะครับ แล้วก็มาแสดงผลตรง Terminal นะครับ ก็จะบอกลำดับของแถวผลลัพธ์นะครับผมแล้วก็ตัวอย่างข้อความนะครับ นี่ก็คือถ่ายออกมาว่าเป็นประโยคนี้เป็น not spam นะครับ ประโยคนี้เป็น spam นะครับผม ก็ถ่ายออกมาได้ถูกนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะเปลี่ยนไปใช้อีกตัวฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นฟังก์ชันที่สำหรับการใช้งานจริงแล้วนะครับ ก็คือจะทำการทดสอบและดึงข้อมูลจากตัวอีเมลจริงเข้ามาใช้นะครับผม อันนี้ก็ลองทำการส่งอีเมลมาให้ตัวเองนะครับ ก็คืออีเมลที่เราทำการ set up ไว้นะครับในโค้ดนะครับผม แล้วก็ทำการส่งตัวข้อความที่เป็นสแปมนะครับ เพื่อให้ระบบทำการตรวจสอบนะครับผม แล้วก็กด run นะครับ ก็จะขึ้นว่าโมเดลทำงานสำเร็จนะครับ ก็คือทำการโหลดโมเดลได้นะครับจากนั้นก็จะขึ้นนี่นะครับ ให้เราดูใน terminal ได้ด้วยนะครับว่าพบอีเมลสแปมนะครับ หัวข้ออะไรนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาอะไรในอีเมลนะครับผม แล้วก็จะมีตัว pop up นะครับ ที่จะโชว์ตัวข้อความขึ้นมานะครับ เพื่อเมื่อที่เมื่อที่เรารับตัวอีเมลสแปมนะครับผม ก็ปุ่มแรกก็คือเรากดเข้าไปเนี่ย ก็จะสามารถดูได้ได้นะครับว่าเป็นก็จะเจอข้อความนะครับผม โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็น code review นะครับผม ก็มาดูกันก่อนเลยนะครับ อ่า ก็ตัว code review นะครับ ก็จะมีตัว ตัวแรกนะครับ เป็นตัว predict spam นะครับผม อันนี้ก็จะอยู่ในไฟล์ main นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้ทำหน้าที่นะครับ ในการทำนายว่าตัวอีเมลที่ส่งเข้ามาเนี่ยเป็นสแปมหรือไม่นะครับ ด้วยตัวโมเดลที่เราโหลดไว้นะครับผม ก็สำหรับโค้ดเนี่ย ก็เราจะมาอธิบายกันนะครับ ก็ตัว email text เนี่ยจะเอาไว้ทำการ เอ่อตัวข้อความของอีเมลแล้วกันนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นตัว vectorizer transform นะครับผม นี่ก็คือเราทำการแปลงข้อความให้อยู่ในรูปแบบที่ คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำการเรียนรู้ได้นะครับผม ต่อมานะครับตัว model predict นะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการทำนายตัวโมเดลด้วยตัว naive Bayes นะครับผม ก็ทำการ return ค่านะครับ ตัว prediction นะครับผมก็คือเราจะคืนค่าตัว spam กับไม่ spam นะครับผม สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ connect นะครับผมก็คือ อยู่ในไฟล์ที่มีชื่อว่า Gmail connect นะครับ หน้าที่ก็คือทำการเชื่อมต่อกับตัวบัญชี Gmail นะครับ ผ่านตัว IMAP นะครับผม โค้ดนะครับ ก็จะมีการใช้ตัว IMAP lib นะครับผมเพื่อเชื่อมต่อกับตัว Gmail เนี่ย ได้นะครับผม จะมีการเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ก็มีการคืนค่า Object นะครับ ที่เราใช้เข้าถึงกล่องจดหมายนะครับผม ต่อมาก็คือตัว fetch new email ก็คือการที่เราทำการดึงตัวข้อมูล หรือว่าตัวเมลใหม่ล่าสุดเข้ามานะครับผมจะอยู่ในไฟล์ main นะครับ หน้าที่ก็คือดึงอีเมลใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้อ่านจากอีเมลนะครับผม นะครับ แล้วก็ จะมีการค้นหาอีเมลใหม่นะครับ ที่ยังไม่ถูกอ่านก็คือตัวของ unseen นะครับผม จะมีการแยกหัวข้อตัว subject แล้วก็เนื้อหานะครับ ก็คือตัว subject กับ body นะครับ ออกมาใช้งานนะครับผม สุดท้ายนะครับ ตัวสี่นะครับ ก็คือ ตัว listen to listen for new email นะครับผมก็จะอยู่ในไฟล์ main นะครับ หน้าที่ก็คือฟังอีเมลใหม่นะครับ แล้วก็วิเคราะห์แบบ real time นะครับผม อันนี้ก็จะมีการใช้ตัว connect IMAP นะครับ เพื่อเชื่อมกับ Gmail ด้วย แล้วก็มีการ วนลูปรออีเมลใหม่เข้ามานะครับผม ก็คือเมื่อมีอีเมลอีเมลใหม่เข้ามาเนี่ย จะจะมีการนำเข้าตัวโมเดลนะครับ แล้วก็แสดงผลนะครับว่าเป็นสแปมหรือไม่นะครับผม ครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว ที่เกี่ยวกับข้อเสนอแนะแล้วกันนะครับ ในการที่เราจะพัฒนาในในอนาคตนะครับผม ก็คือเริ่มจากการที่เราจะทำการเพิ่มระบบนะครับให้สามารถดึงอีเมลทีละหลายฉบับได้นะครับ แล้วก็วิเคราะห์พร้อมกันครับผม ก็คือต่อไปจะมีตัวอัปเดต จี ยู ไอ นะครับ ด้วย library อย่างตัว พี วาย คิว ที นะครับ หรือว่าตัว Web Interface นะครับผม ก็จะมีการเพิ่มระบบแจ้งเตือนเมื่อพบอีเมลสแปมนะครับผม แล้วก็ มีการเพิ่มความสามารถให้กับผู้ใช้นะครับ สามารถ train โมเดลเองจากข้อมูลใหม่ๆได้ครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับทำการปรับปรุงโมเดลให้รองรับหลายภาษามากขึ้นนะครับผม เช่นตัวอีเมลภาษาไทยครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว reference นะครับ ตัวข้อมูลที่เรามีการดึงมาใช้นะครับผมจากทางเว็บไซต์ต่างๆนะครับ จบการนำเสนอครับผม
ขอบคุณครับผม